こんにちは มิกจินですสวัสดีค่ะ มิกจินค่ะ ค่ะสวัสดีเราจะมารีวิวลิปรุ่น Watery Tint Lip จาก CEZANNE กันนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเราเคยทำรีวิวไปแล้วนี่ ใช่ค่ะ เราเคยทำรีวิวไปเมื่อประมาณ ห้า เดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งทำคลิปรีวิวเปรียบเทียบกับ Canmake ไปด้วย แต่ว่าที่เรามาทำคลิปอีกเนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้ลิปตัวนี้เข้าไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้เข้าไทยด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ คือสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สาม ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเขาก็ได้ออกสีใหม่เพิ่มออกมาอีก สอง สีนะคะ ก็คือสีเบอร์ ศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์ห้า ค่ะ สองสีนี้ยังไม่เข้าไทยนะคะ แต่คิดว่าในอนาคตน่าจะเข้าแน่นอนค่ะ เพราะว่าลิปตัวนี้เนี่ยก็คือวางขายที่ไทยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับราคาที่ไทยเนี่ยก็คือ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็ราคาไม่แพงมากค่ะ ใครสนใจเนี่ยก็ลองเช็คกันดูได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลิปทิ้นแบบเนื้อฉ่ำวาวค่ะ ซึ่งตอนนี้เราเองก็ทาอยู่เช่นกันนะคะ โดยเขาเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีอย่างที่บอกนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมสวอตกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาฟังรีวิวกัน เพราะว่าเราเองก็ได้ใช้ตัวนี้นะมาเป็นเวลากว่าครึ่งปีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังกันว่าหลังจากที่เราใช้เป็นเวลานานแล้วเนี่ยเราพบเจอข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมสวอตกันก่อนค่ะค่ะก็ได้ชมสวอชทุกสีกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็มารีวิวกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเนื้อลิปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาตามชื่อเลยค่ะ คือจะเป็นเนื้อแบบ watery คือจะมีความเป็นน้ำนะคะ เบาสบายปากมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีความฉ่ำวาว แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึ่งเนื้อสีเขาเนี่ยจะมีความโปร่งใสอยู่นะคะ คือจะเห็นสีพื้นปากเดิมอยู่ แต่ว่าก็จะให้สีที่ชัดเจนอยู่นะคะ จะเป็นแนวโปร่งใสแต่ก็สีชัดค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าไม่ชอบลิปที่มีกลิ่นฉุนอะไรเงี้ยก็คือสามารถใช้ได้ค่ะ ในเรื่องของแพ็กเกจจะเล็กกระทัดรัดนิดนึงนะคะ ซึ่งส่วนตัวเราชอบนะคะ เพราะว่ามันสามารถพกใส่กระเป๋าได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวเราพกติดกระเป๋าบ่อยมากๆเลย เพราะมันเล็กมากๆเลยแล้วก็เบาด้วยนะคะ แล้วก็อีกจุดที่เราชอบก็คือในแพ็กเกจเขาจะเป็นสีตามลิปข้างในเลยนะคะ ก็คือแต่ละแพ็กเกจเนี่ยสีจะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งพอนำมาเรียงกันแล้วเนี่ยเราว่ามันน่ารักมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของเฉดสีเนี่ยเขาก็มีทั้งโทนที่เหมาะกับ warm tone แล้วก็ cool tone เลยนะคะสับ Personal Color ที่เหมาะกับแต่ละสีเราเขียนไว้ให้ตรงสวอชเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ดูไม่ทันเนี่ยก็ลองย้อนกลับไปตรงสวอชอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนตัวเราเป็นผิวแบบ neutral ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้ง warm tone แล้วก็ cool tone เลย แต่ว่าสีไหนที่ warm มากหรือว่า cool มากจนเกินไปเราก็ใช้ไม่เหมาะเช่นกันนะคะ ส่วนตัวในฐานะ neutral เราจะแนะนำสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์ห้า นะคะ ศูนย์หนึ่งอาจจะเป็นสีโทนชมพูที่แบบว่าไม่ได้ติด cool tone มากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ warm ด้วยคือกำลังดีมากๆค่ะ ใครที่แบบว่าเป็นผิว neutral ไม่รู้ว่าควรเลือกสีอะไรดี อยากได้สีแบบธรรมชาติหน่อยเนี่ยก็แนะนำเป็นสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะแล้วก็อีกสีที่แนะนำก็คือสีเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ สีนี้จะเป็นโทนแดง ซึ่งจะเป็นแดงแบบว่าติดชมพูนิดนึงนะคะ จริงๆเนี่ยจะออกไปทาง warm tone มากกว่า cool tone นิดนึงค่ะ แต่ว่าคือก็ไม่ได้ warm จ๋านะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น cool tone เองเนี่ยก็สามารถใช้ได้อยู่ค่ะ แล้วก็อีกสีที่แนะนำสำหรับคนที่เป็น neutral นะคะ ก็คือสีใหม่เบอร์ ศูนย์ห้า นี้ค่ะ คือสีนี้ดูเผินๆเหมือนกับว่าจะออกไปทาง cool tone ใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เป็น cool tone มากกว่านะคะ แต่ว่าคนที่เป็น warm tone เนี่ยก็ใช้ได้เช่นกัน เหตุผลก็เพราะว่าสีเขาเนี่ยจะไม่ได้แบบติด cool มากจนเกินไปนะคะ คือมีความกลมกลืนกับสีริมฝีปากเดิมได้ดีค่ะ อย่างเราตอนนี้ก็ทาสีเบอร์ ศูนย์ห้า อยู่นะคะ ซึ่งพอทาแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นโทนแบบ เอ็ม แอล บี บี นิดนึงอะค่ะ จะเป็น My Lip But Better ก็คือเหมือนสีปากเดิมเราที่มีความแบบว่าตุ่นๆมากยิ่งขึ้นประมาณนั้นค่ะก็สำหรับใครที่เป็นโทนผิวแบบ neutral เหมือนกันก็ลองดู สาม สีนี้ได้นะคะ ส่วนตัวเราแนะนำค่ะ ส่วนอีก สอง สีเนี่ยจะเป็นโทนสีที่ออกไปทาง warm tone ชัดเจนเลยนะคะ สีแรกก็คือสีเบอร์ ศูนย์สาม ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นสีที่ขายดีที่ไทยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆคนไทยเนี่ยน่าจะชอบโทนนี้กัน คือจะเป็นโทนน้ำตาลอมส้มนะคะ สีนี้จะออกไปทาง warm tone ชัดเจนเลย ใครที่เป็นผิวอมเหลืองอะไรเงี้ยโทนเหลืองนะคะ Yellow Base เนี่ยก็จะแนะนำมากๆ แล้วก็สีเบอร์ ศูนย์สี่ เอ เนี่ยก็เป็น Yellow Base เช่นกันนะคะ เป็นโทน warm tone เลย จะเป็นโทนส้มอิฐนะคะ สีนี้จะมีความสดใสมากๆเลยค่ะ เหมาะกับหน้าร้อนมากๆ ใครที่ชอบโทนส้มเนี่ยก็ลองเช็คสีนี้ได้นะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เพื่อนๆน่าจะแบบว่าสนใจกันมากที่สุดก็คือเรื่องของความติดทนนะคะ ตัวนี้เป็นลิปทิ้นต์ก็จริง แต่ว่าส่วนตัวเราคิดว่ามันไม่ได้แบบว่าติดทนแบบกันน้ำอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าเรากินข้าวอะไรเงี้ยมันก็หลุดค่ะ อันนี้บอกตามตรงว่ามันหลุดนะคะ แต่ว่าเราชอบอยู่ดีนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบว่าติดทนแบบนานขนาดนั้น แต่ว่าเหตุผลที่เราชอบก็เพราะว่าเราใช้ลิปตัวนี้เป็น lip oil ค่ะ คือเราไม่ได้คาดหวังในเรื่องของ tint แต่ว่าเราชอบในเรื่องของความที่มันชุ่มชื้น แล้วก็ให้ปากที่ฉ่ำวาวนะคะ คือเราเนี่ยคิดว่ามันเหมือนกับเป็น lip oil แท่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ทา แต่ว่าเป็นลิปออยล์ที่ติดทนกว่าลิปออยล์ปกตินิดนึง คือเราใช้ด้วยความรู้สึกแบบนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกถูกใจนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าต้องการใช้ในฐานะลิปทิ้นต์ที่ติดทนมากๆเนี่ยเราคิดว่าไม่ตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าตัวนี้เราจะแนะนำสำหรับคนที่ต้องการลิปที่ให้ความชุ่มชื้น มีความฉ่ำวาว เบาสบายปาก แล้วก็ติดทนนิดนึงเนี่ยก็จะแนะนำค่ะอ๋อแล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เวลาที่เราใช้ตัวนี้แล้วก็ต้องใส่แมสเนี่ย เราจะซับทิชชู่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่แมสค่ะ เพราะว่าพอซับแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เปื้อนแมสได้ง่ายนะคะ ก็มาบอกเผื่อไว้นะคะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์ตัวเองเนี่ยก็ลองเช็คกันดูได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เข้าไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเขียนเออสถานที่จัดจำหน่ายของตัวนี้ไว้ให้ใน description box นะคะ เพื่อนๆก็ลองเช็คกันดูได้ค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆได้บ้างนะคะ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย